ค่ะ บริเวณตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางเข้าโรงแรมฮ็อปอินนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นห้างสรรพสินค้าทวีกิจค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณตลาดริมรถไฟค่ะ ขายกลางคืนค่ะ ส่วนใหญ่ส่วนมากก็จะเป็นประมาณลาบก้อย อ่า พวกส้มตำ พวก อ่า หมูจุ่มอะไรประมาณนี้ แล้วก็เบียร์ประมาณนี้ค่ะ จะขายเฉพาะกลางคืนนะคะ บริเวณนี้ก็คือบริเวณด้านหน้า ติดกับห้างสรรพสินค้าด้วยค่ะ ทวีกิจ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำโรงแรมฮ็อปอินนะคะ เป็นฮ็อปอินสาขาบุรีรัมย์ค่ะ บรรยากาศด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ตอนเช้าค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้มารีวิวข้างนอกให้ดูเพราะว่าฝนตกทั้งคืนเลย เนี่ยค่ะ บรรยากาศด้านนอกมีลานจอดรถ แล้วก็นี่คือโรงแรมฮ็อปอินบุรีรัมย์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอากาแฟกันค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นล็อบบี้
รู้เดี๋ยวมันโทรพี่หัวแดงอะที่โทรหาแบบนั่นแหละแต่นั่นก็ไม่รู้เยอะว่าโอ๊ยขอโทษ
ไม่เป็นไรจ้ะค่ะ บริเวณนี้ก็สามารถทานกาแฟได้นะคะ มีอาหารด้วย มีไมโครเวฟให้อุ่นด้วยค่ะ อันนี้บริเวณล็อบบี้นะคะ ค่ะ เราได้ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้อยู่ชั้นห้าค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะ ห้องก็ประมาณนี้ ฮ็อปอินทุกสาขาห้องประมาณนี้หมดทุกห้องนะคะ เนี่ยค่ะ ผ้าปูสีขาว หมอนสีขาว โทนสีของเขาจะฟ้าขาวเหลืองแดงประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราก็มารีวิวฮ็อปอินสาขาบุรีรัมย์ค่ะ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านค่ะ น้ำแรงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ บรรยากาศในห้องน้ำ มีน้ำสองขวดนะคะ มีตู้เย็น อ่า มีทีวี แล้วก็แอร์ แอร์เย็นค่ะ แอร์เย็น รอบนี้แอร์เย็นมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศด้านล่างก็จะเป็นตลาดริมรถไฟค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้างทวีกิจบุรีรัมย์ เนี่ยค่ะ มาพักที่นี่ไม่ต้องกลัวอดนะคะ ทั้งข้างนอกก็มีขาย ข้างในก็มีขายค่ะ เนี่ยค่ะ ห้องเขาจะเป็นโทนสีสะอาดค่ะ แนะนำค่ะ